คือเล่า map เก่าทำไมไม่เหมือนเจ้า
สวัสดีครับ
map ใหม่
ไม่แมปใหม่มันบั๊ก
ยินดีต้อนรับนะครับ
ทีเดียวตายวะเอา
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
พอใจ พอใจอยากโดนเหรอ
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยอาวุธหนักเลยเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไอ้
อะไรนะ
เอ้า
KICKASS Channel นะครับ
อะไรของมึงพวกกูเล่นกันเองพวกกูอยู่ทีเอสเดียวกันโอ้ยห่าดิ
มาครับวันนี้เข้ามา test ระบบใหม่ของ
เบลกูด่าหนีเลยมึงไปไกลๆตีนเลยไอ้เบล
ฟรีไลท์นะครับ
จะตายแล้วเลือดออกคือส่งพยาบาลก่อน
กำลัง
กดนั่งได้เหรอ
ทดลองระบบใหม่นะครับ
ระวังนะครับใน safe zone ระวังนะ
ไปนั่งให้ด้วย
นั่งได้เก้าอี้นั่งได้เนี่ย
ระบบใหม่ของฟรีไลท์ก็มี
เอาไม่ซิดให้กูเลย
อะไรนะ
อ้าวไม่มีปุ่มกระโดดแล้วเหรอ
เอา
ระบบต่อยนะครับเราจะมาลองดูกันนะครับ
มันที่ไปยืนข้างบนอ่ะ
ซิด เอา
เดฟครับ
ซิดแล้วไปยืนข้างบน
เดฟ เดฟครับ เดฟครับสวัสดีนะครับอัดคลิปอยู่ครับ เดฟครับ เดฟครับเดฟ เดฟครับ KICKASS Channel ครับ
ไม่เดี๋ยวหำแม่งกูโป๊กไปหลายรอบแล้ว
เดฟครับเดฟไปไหนครับ ผมต่อยเดฟผิดไหม
อย่าไปเล่น
Take down take
กัน อะไรที่ไม่น่าเล่น
โอ้ย
takedown คืออะไรวะ
down เดฟเนี่ยคุณ
โอ้ยครับ
ฮะ
กดตัวที่อ่ะตายเลย
อ้าว อ้าวแอดบัฟหายเลยจริงเหรอ ไหนผมลองหน่อยครับ
ตาย
กดตัวทีธรรมดาเหรอ
กดตัวที่ข้างหลังมันจะตายเลย
สวัสดีครับอ้าวอ้าวแอด
ล็อกคอ
อ้าวแอด แอดผมสลบ
อ๋อตัวทีไม่มันตัวทีมันก็ต่อยนี่
ไม่อ๋อคุณต้องไปปรับมานี่ผมมาสอนปรับมานี่มันไม่
เราปรับตรงนี้ไหนก็ได้เอากระตุกกระตุก เดี๋ยวรักค้าง
ผมจะฝึก